อรุณสวัสดิ์นี่ต้องเป็นเสียงแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไป กัวลาลัมเปอร์ แต่ว่าเรื่องแรกก็คือ อีกวาง จองตั๋วเครื่องบินให้อ้อม แล้วตัวหนังสือนามสกุลนะมันสลับกัน ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า สงสัยจะได้อยู่นี่แหละ อ้อมอะ ต้องไปสู้รบกับ เคาน์เตอร์เหรอกวาง แล้วก็นี่เหมือนจะไม่สบายเลยอะ แต่ว่า เดี๋ยวก็หายมั้ง มันยังเช้าอยู่ ไปอาบน้ำปะ
มีคนเกือบเช็คอินไม่ได้ นามสกุลไม่ตรง นามสกุลหรือชื่อนะ
นามสกุล
เออ นามสกุลไม่ตรงจ้า กลับไปก่อนเลย อุ๊ย ดูหนวดกุ้งอะ อย่างยาวอะ อันนี้เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ข้าวกับไก่อะไรสักอย่าง อร่อยไหม
ยังได้อยู่
ได้ทุกอันเลย เก่งกันจริงๆ ว้าว สถานีต่อไปก็คือกัวลาลัมเปอร์ นี่ได้กะหรี่ปั๊บสระบุรีมา <laughs> เฮ้ยกลิ่นใช่เลยนะ
ลักซ่า
เออ
วันชิคเก้น
วันลักซ่า
อืม
อุ้ย กลิ่นกะหรี่ปั๊บ สระบุรีอ่ะ เดี๋ยวบอกกวางก่อน มาแล้ว ออกเดินทางได้ เราก็จะมากินข้าวกัน
แบบไม่มีช้อน
เออ ไม่มีไม้ตะเกียบ ช้อนกาแฟ แบบคนเยอะมากอะ มาพร้อมกับมวลมหาประชาชน มาจากไหนกันเอ่ย อัปเดตอาการวันนี้ก่อน วันนี้สบายดี มีแรง วันสุดท้ายจะกลับแล้ว พระขันธกุมาร โอ้โห เยอะจังอะ โอ้โห bye bye มาเลเซียที่โหดร้ายกับกูมาก ทริปนี้ก็คือเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ชีวิตกูอะ ยมไปหมดเลยอะ กัวลาลัมเปอร์จะทำอะไรกูได้เนี่ย หรือกูจะทำอะไรได้เนี่ยที่ละกัวลาลัมเปอร์เนี่ย กำลังออกจากสนามบินแล้วจ้า ไทยแลนด์ มาถึงก็คือทั้งปวดหัวแล้วก็หิวข้าวนะจ๊ะ เราก็จะมากินข้าวกัน
แบบไม่มีช้อน
เออ ไม่มีช้อน เพราะเราคืออัจฉริยะ นี่ คิดซะว่าเข้าค่าย อืม กินได้เหมือนกัน ไหนตะเกียบ ช้อนกาแฟ เอามานี่มันจะไปหล่นใส่ที่นอน หนีไปไหนล่ะ
โอ้ย
กินข้าวชมวิวตึกไอ้นี่เหรอ
ตึก
เค แอล Tower
เค แอลเค แอล Tower
นี่ หนัก อาการหนัก
ขอกินข้าวหน่อยดิ ไม่น่าดี
มาที่ตึกแฝดพร้อมกับมวลมหาประชาชน แบบคนเยอะมากอะมาพร้อมกับมวลมหาประชาชน มาจากไหนกันเอ่ย ดูข้างในอะ อย่างเยอะอะ แล้วเราจะได้รูปเหรอ
ไม่ได้
นี่ไงตรงเนี้ย แล้วถ่ายเสยขึ้นไปอะเห็น เนี่ย เนี่ยถ่ายเสยขึ้นไปอะเห็น
เออเฮ้ยสวยยิ่งในกล้องยิ่งสวยมึง สวยเขาถ่ายตรงไหนอ่ะ ต้องถ่ายอย่างงี้มึงไปอยู่ตรงนู้นแล้วก็เสยขึ้นไปอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ถ่ายกันเสยๆไม่ใช่เหรอ
อีกแล้วนะเนี่ย
ว้าว เดินหลงอยู่ในกัวลาลัมเปอร์มาเจอนี่อีกแล้ว <coughs> ไปไหนอะ กลับก่อนได้ไหม
อ่าได้ปะ
<coughs> ไม่ใช่หมายถึงกูอะกลับก่อนมึงก็ไปกินกันไง
เอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย อุ้ยไปกลับดีกว่า อัปเดตอาการวันนี้ก่อน วันนี้สบายดี มีแรง วันสุดท้ายจะกลับแล้ว เดี๋ยวจะไปถ้ำบาดู ถ้ำบาดูเนาะ ไม่ใช่ถ้ำบาตูเนาะ ไปถ้ำบาดูกันดีกว่า มาถึงที่ถ้ำบาดูแล้ว ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำไมองค์ใหญ่จัง
เป็นเป็นลูกของพระพระศิวะกับพระแม่อุมา พระขันธกุมาร
พระขันธกุมาร
ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โห รู้เยอะจังอะ
แน่นอน
องค์เบ้อเร่อเลย ตัวเท่าบันไดเลยดูดิ
เออใช่
องค์ องค์ดิไม่ใช่ตัวองค์เท่าบันได องค์ใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห โห แล้วคือชันแบบนี้เลยอะ ชันมาก คือแบบชันเว่อร์ๆเลยอะ ดูอะความชันอะ ขึ้นยังไงก่อน ไม่น่าจะรอดนะ เราใส่ขาสั้นมาเขาให้เช่าผ้าอะไรนั่นใช่ไหม
อืมแต่ไม่เป็นไรถ้าถ่ายไปข้างบนนี้เขาถามว่าจะขึ้นไหม
อืม อ
ถ้าเราไม่ขึ้นก็
ืม ไปชวนกวางมาขึ้นไป
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
นู่นที่นั่งกระเป๋านู่นเดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะไปเฝ้ากระเป๋าให้
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวถ่าย
bye bye มาเลเซียดิ
Bye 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 มาเลเซีย
bye bye มาเลเซียที่โหดร้ายกับกูมาก bye bye
บาย
โหดร้ายมากทริปนี้ ไม่เอาอะไรเลย ไม่ถ่ายอะไรเลย ไม่อะไรเลยด้วยแบบป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้แค่นี้แหละ bye
ทริปมาเลเซียมาเลใจครั้งนี้นะทุกคน จะว่ายมก็ยม จะว่าสนุกก็สนุก เริ่มต้นตั้งแต่ต้องไปรอเครื่อง สิบ ชั่วโมงที่สุวรรณภูมิอ่ะ ตื่นเช้ามาก็จะต้องไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปสถานีปาดังเบซา ก็โอเคช่วงเนี้ยไม่เป็นไร เพราะว่าเราได้ไปเดินตลาดกิมหยงเล็กๆน้อยๆ เดินดูผู้คน ผู้คนที่หาดใหญ่ใจดีกับเรามาก เขาเป็นมิตรมากๆ แบบอ่ะฮิวใจไปได้ละหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ก็ขึ้นรถไฟ ได้เวลาขึ้นรถไฟ ก็ขึ้นรถไฟไปปาดังเบซา ซึ่งเราอ่ะต้องได้ขึ้นรถไฟธรรมดา แบบรถไฟหวานเย็นอ่ะ มันจริงๆแล้วรถไฟจะต้องไปประมาณ ห้าสิบ ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่ไม่จ้ะ นางจอด จอด จอดรอรถ หรือจอดอะไรก็ไม่รู้เราไม่เข้าใจเลยอันเนี้ย จอด จอดอยู่อย่างนั้นน่ะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งทำให้เราอะเลทไปอีก ยังเลทได้อีก พอไปถึงสถานีปะดังเบซา แล้วก็อาผ่านตมอะไรเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อตั๋ว ตั๋วรถไฟของมาเลเซียเพื่อที่จะไปลงที่สถานีบัตเตอร์เวิร์ธ ซึ่งเราก็ไม่ได้ ไม่ได้หาข้อมูลอะไรด้วยนะ ว่า เออ นั่งรถไฟของมาเลเซียเนี่ย นานแค่ไหน พอขึ้นไปจริงๆแล้วคือแบบนานมาก ของเขาเป็นรถไฟความเร็วสูงนะ แต่ว่ามันไกลมาก นั่งอยู่ประมาณเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงอะ กว่าจะไปถึงคือมืดค่ำแล้ว เพราะว่ามันเกือบจะเป็นสถานีสุดท้ายอะค่ะ พอถึงสถานีบัตเตอร์เวิร์ธใช่ไหม เราก็ลากสังขารกับกระเป๋าของเราจ้ะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ ลากเดินเดินไกลมาก เดินไปไปท่าเรือไกลมาก พอไปถึงที่ขายตั๋วนะ ไม่รับเงินสดจ้า ไม่รับเงินสด เราก็แบบ เฮ้ย เลิกลัก ตอนนั้นเลิกลักเลยไม่รู้ยังไง เพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ซิมก็ไม่ได้ซื้อ เน็ตก็ไม่ได้สมัครไป คือไม่มีอะไรสักอย่าง ก็งงๆอยู่พักนึง แล้วเขาแบบ อ๋อ เรามี credit card เราเคยเป็นมนุษย์เงินเดือน เรามี credit card มันดีอย่างนี้ ต้องจำไว้เลยนะคะ ว่าเขาไม่รับเงินสด แต่เรานั่งแค่แป๊บเดียวแค่นั้นเองถึงแล้วอะ ดีมากๆ สะดวกมากๆ อันเนี้ยดีจริงๆ ลงจากเฟอร์รี่ก็ต้องมาหารถอีก เดินหารถเพื่อที่จะขึ้นไปต่อไปที่พัก แล้วอย่าลืมนะ เราไม่มีอินเทอร์เน็ต มันสื่อสารกับเขายาก แล้วก็ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลาของเรานี่คือแบบว่าขุดออกมาใช้ ขุดออกมาใช้สุดๆอะ Ex- Excuse me, I go Georgetown bus stop, go to Georgetown.
Ah, Georgetown where? Which part? Here is a Georgetown.
Um, Apollo Inn.
Apollo Inn.
Yes.
Apollo Inn, what what the street?
Street. Uh, mm, I I can internet. Uh, Komtar.
Ah, Komtar can.
Yeah.
Ah, this one, this one.
This. แล้วเราก็ต้องไปผจญภัยไปหลงอยู่ในเมืองจอร์จทาวน์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราหาที่พักไม่เจอ หายังไงก็หาไม่เจอ อินเทอร์เน็ตก็มีอยู่น้อยนิดมากๆ เดินอยู่อย่างนั้นน่ะ นานมาก เหนื่อยมาก แทบจะรอบเกาะได้แล้วมั้ง แต่ในที่สุดเราก็ใช้เน็ตที่มีอันน้อยนิดเรียกแกร็บพาเราไปส่งค่ะ ในการไปเที่ยวปีนังอ่ะ ถ้าจะไม่พูดถึงปีนังฮิลเลยก็ก็ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องไป พอเราไปเราไม่รู้ว่าเราไปแบบวันที่มันตรงกับวันหยุดอะไรของเขาหรือเปล่า แบบคนเยอะมาก เยอะแบบรอคิว สามสี่ ชั่วโมง คือทริปนี้คือทริปแห่งการรอคอย รอคอยสุดๆ ฝึกความอดทนสุดๆ ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นไปดูวิวดูอะไรข้างบน เสร็จแล้วพอเราลงมาเราก็ไปเดิน street art street art ของที่ที่ปีนังนะคะ แบบน่ารักมาก คือจริงๆแล้วเราควรที่จะเช่าสกูตเตอร์ขี่ เพราะว่าเดินนี่คือแบบว่าเหนื่อยมาก เยอะ มัน มัน มันค่อนข้างที่จะกว้างอะค่ะ แต่ว่าคือดีสวยสนุกเราอยากไปอีก เราประทับใจตรงนี้มากๆเลย สิ่งที่ สิ่งที่ประทับใจที่ปีนังอีกอย่างหนึ่งก็คือของกิน แล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องไปอีก เพราะว่าโซนของกินนี่แหละ แน่นอน หลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มที่จะแบบ อืม คิดว่าเราน่าจะไม่สบายละ เราเหมือนจะแบบไม่สบายแน่ๆ แต่ว่าเราต้องไปต่อไง เราต้องไปกัวลาลัมเปอร์ เราจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วนะคะ เราก็เลยบินไปกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งตอนที่ไปถึงอ่ะ คือเรายมมากๆ เราไม่สบาย คือเราไม่ไหวแล้ว พอไปถึงที่กัวลาลัมเปอร์นะ เราก็ไปนอน นอนเลย นอนไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย แต่ว่าพยายามที่จะติดตามไปดูตึกแฝดกับเขาได้อยู่ตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่านอนมาทั้งวันแล้วแต่ก็ยังไม่หาย ทีนี้เรานอนจนถึงวันกลับอ่ะ พอวันที่เรากลับนะ ตอนเช้าเรารู้สึกว่า เออ เราดีขึ้นละ เราต้องไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ เขาก็ไปวัดก็คือไปถ้ำบาดู แต่ว่าอากาศอะร้อนมาก ในวันที่เราไปอากาศร้อนมาก เราเข้าไปก็คือมันสวยมาก ที่นั่นคือสวย ดูแบบดูดีสวยเป็นวัดอินเดียสวยงาม ไม่มีภาพให้ทุกคนเห็นนะคะ เพราะว่าเราเป็นลม ใช่เลยเราเป็นลมวันนั้นอะ เป็นการเป็นลมครั้งแรกในชีวิต แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย การเป็นลมมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ มันรู้สึกแบบวิงเวียนหัวมันไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลย เพราะมัวแต่เป็นลมจ้ะ แล้วสุดท้ายก็คือ อ่ะ ไปสนามบินกลับ เดินทางกลับ แต่วันที่เดินทางกลับก็ยังประทับใจอีกนะ เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานอ่ะ เขามาออก เขามายืนเรียง เรียงแถว แล้วก็บายบายให้พวกเราด้วย ก็คือแบบเออ มันน่ารักอ่ะ มันสนุกดี เราจะกลับไปอีกแน่นอน กัวลาลัมเปอร์ แล้วก็ปีนัง ยังไงก็จะกลับไปอีก เราจะกลับไปแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง เร็วๆนี้แน่นอน ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เราด้วย ฝากไว้ดูเพลินๆ ตอนกินข้าวก็ได้ ขอบคุณจ้า
อัปเดตอาการวันสุดท้าย เสียงยังปกติดี เหรอ
เหรอ
เออ เสียงปกติ ทุกอย่างยังปกติทุกอย่าง ยังไปเที่ยวต่อได้ ยังมีความสุข สวัสดี